สำหรับงานเจาะในที่แคบที่สว่านธรรมดาทำไม่ได้ต้องเจ้าตัวนี้เลย นี่คือสว่านถอดหัวได้ของคนไทยเจ้าแรกๆ osuka โอ ซี ดี เจ็ดศูนย์หนึ่งนี้สามารถเปลี่ยนหัวได้ถึง
รุ่น
สี่ หัวทำงานได้ ห้า รูปแบบหัวแรกที่ผมจะนำมาเจาะบล็อกเป็นหัวองศาแต่ใช้งานไม่สะดวกเท่าไหร่เลยต้องเปลี่ยนเป็นหัวชิดผนังบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ
แบบ ไร
ไม่ว่าเราจะใส่ดอก เจ ดี เพื่อเจาะบล็อกพลาสติกแบบนี้ หรือว่าจะเจาะเป็นตู้เหล็กด้านบนนะครับตัวนี้เป็นตู้ Consumer Unit ของ Schneider ผมเจาะเพื่อจะยึดกับเคเบิล
ผม
grand ในการล็อกสายไฟ ตัวนี้จะเป็นวงจรที่ไปเชื่อมต่อกับตู้ Combiner Unit ของระบบโซลาร์เซลล์ On Grid ที เอ็ม ดี เอ ขนาด ห้า กิโลวัตต์ จริงๆ สว่านตัวนี้ผมได้มาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่อินกับการใช้งานจนวันนี้นะครับ มีโอกาสได้เจาะงานในที่แคบแบบนี้ บอกได้เลยว่าเขาสร้างมาเพื่องานแบบนี้จริงๆ หัวที่ให้มามีถึง สี่ หัวแต่ทำงานได้ใน ห้า รูปแบบนะครับ สามารถเปลี่ยนการใช้งานได้ตามลักษณะหน้างานเลย สว่านแค่ตัวเดียวทำงานได้ถึง ห้า รูปแบบ ผมว่าคุ้มมากๆครับสำหรับพ่อบ้านหรือสาย DIY ที่ชอบทำงานด้วยตัวเอง สว่านถอดหัวได้เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่อยากจะแนะนำให้มีติดบ้านไว้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ